Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่บ่าวโซนได้อัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็นำบทความปัญหาของชาวไร่อ้อยควรปฏิรูปอย่างจริงจังเพื่ออุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายที่ยั่งยืนนะครับ ซึ่งพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยประสบปัญหาเป็นอย่างมากนะครับในปีที่ผ่านๆมาในระยะ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้นะครับ ซึ่งปัญหา อันดับแรกนะครับคือปัญหาต้นทุนการผลิตสูงกว่าราคาที่รับซื้อส่งผลต่อ ความยากจนและหนี้ครัวเรือนในอัตราที่สูงของเกษตรกรชาวไร่อ้อยซึ่งเกิดจากต้นทุนปัจจัยการผลิตที่สูง ทั้งค่าแรงงานค่าเครื่องทุ่นแรงปุ๋ยยาฆ่าแมลงขณะที่ราคาขายที่กำหนด จากราคากลางต่ำกว่าต้นทุนนะครับซึ่งตัวนี้ก็แน่นอนนะครับราคาต่ำกว่าต้นทุนมา สามปีติดๆแล้วนะครับที่พี่น้องเกษตรกรขาดทุนอย่างย่อยยับนะครับคือปัญหาข้อที่หนึ่งปัญหาข้อที่สองราคาน้ำตาลทรายถูกกำหนดโดยราคาตลาดโลกประเทศไทยส่งออก อ้อยในรูปแบบน้ำตาลทรายเป็น สัดส่วน เจ็ดสิบแปด เปอร์เซ็นต์ ราคาน้ำตาลจึงถูกกำหนด โดยตลาดต่างประเทศ ซึ่งขึ้นอยู่กับ อุปสงค์อุปทานของตลาดโลกและลักษณะ ของดินฟ้าอากาศ ในแต่ละช่วงเวลา ทำให้ราคาการรับซื้ออ้อยมีความผันผวน ขึ้นลงไปตาม มลภาวะของตลาดนะครับ คือตลาดโลกเป็นผู้กำหนดราคาน้ำตาลนะครับจึงส่งผลให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยของประเทศไทยนะครับ ที่ราคาต้องอิงตลาดโลกนะครับ ข้อที่สามประสิทธิภาพการผลิตอ้อยของไทยต่ำกว่าประเทศ ส่งออกอื่นๆผลผลิตอ้อยต่อไร่ของไทยอยู่ ในเกณฑ์ที่ต่ำ อยู่ในระดับรั้งท้ายของประเทศส่งออกอื่นๆขณะเดียวกัน ด้านการผลิตน้ำตาลทรายของไทยอยู่ในเกณฑ์ ค่อนข้างต่ำ เป็นปัจจัยส่งผลทำให้ต้นทุนการผลิตของไทยสูง ขณะเดียวกันราคา ขาย ต้องแข่งขันกับประเทศผู้ส่งออกอื่นๆเป็น รากเหง้าของปัญหาและความยากจนของเกษตรกรชาวไร่อ้อยของไทยเลยทีเดียวนะครับสำหรับปัญหานี้นะครับ ปัญหาข้อที่สี่ ปัญหาพันธุ์อ้อยและเกษตรกรชาวไร่อ้อยส่วนใหญ่เป็นรายย่อย การขาดแคลนพันธุ์อ้อยที่ให้ผลผลิตสูงและมีค่าความหวานสูง ประกอบกับชาวไร่อ้อยส่วนใหญ่เป็นรายย่อยมีพื้นที่ไม่เกินสิบไร่ไม่สามารถเข้าถึง แหล่ง ชลประทานอีกทั้งไม่มีการบริหารจัดการไร่ที่ดีเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผลผลิตต่อไร่และความหวานของอ้อย ของเกษตรกรรายย่อยอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยทำให้เกษตรกรมีหนี้สิน ครัวเรือนที่สูง ข้อที่ห้า นโยบายพลังงานที่เกี่ยวกับอ้อยขาดการสนับสนุนที่ชัดเจน อ้อยและเศษซากของอ้อย เกี่ยวข้องกับการแปรรูป เป็นพลังงานจำเป็นที่จะต้องการนโยบายที่ชัดเจน อีกทั้ง รายได้จากเศษซากที่ได้จากการแปรรูป ควรจะ นำมาแบ่งปันผลประโยชน์เช่นไฟฟ้าชีวมวลเอทานอลปุ๋ยอินทรีย์ และกระดาษพลาสติกชีวภาพ ควรจะมีรายได้ส่วนหนึ่งมาแบ่งปันผลประโยชน์โดยการคำนวณ ราคากลางในการรับซื้อ ซึ่งจำเป็นที่จะต้องมี แก้ไขพรบอ้อยและน้ำตาลทรายพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับเพื่อปันแบ่งปันผลประโยชน์ให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับซึ่งพี่น้องชาวไร่อ้อยจะได้รับผลประโยชน์จากการที่ตัดอ้อยส่งเข้าโรงงานที่จะได้รับการปันผล แต่เมื่อนำกากของอ้อยไปทำ อื่นๆชาวไร่อ้อยก็ไม่ได้รับผลประโยชน์นะครับไม่ได้นำมาแบ่งปันผลประโยชน์ให้กับชาวไร่อ้อยเช่นนำไปทำไฟฟ้าชีวมวลเอทานอลปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆนะครับทำพลาสติกนะครับ พี่น้องก็จะไม่ได้รับผลประโยชน์ในข้อนั้นนะครับ ปัญหาข้อที่หกนโยบายโซนนิ่งและส่งเสริมปลูกอ้อยแทนข้าวนาดอน ด้วยการลดพื้นที่ปลูกข้าว เจ็ดแสน ไร่ที่เป็น โครงการนำร่องในการเปลี่ยนเป็นอ้อยรัฐบาลยังขาดการ ความจริงจัง อีกทั้ง ปัญหาเกี่ยวกับ รถขนส่งอ้อยที่ฤดูการผลิต ของโรงงานส่วนใหญ่อยู่ในช่วงเดือนธันวาคมจนถึงประมาณเดือนเมษายนของปีถัดไป ซึ่งมีผลผลิตออกมา ไล่เลี่ยกันทำให้มีปริมาณอ้อยที่ต้องหีบเกินกำลังการผลิตทำให้รถขนส่งอ้อย ต้องรอมากกว่า สองถึงสาม วันส่งผลให้ ต้นทุนค่าขนส่งสูงและคุณภาพของอ้อยลดลงนะครับนี่คือปัญหาสำคัญปัญหาหลักๆที่บ่าวซนนำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านที่ควรจะได้รับการปฏิรูปอย่างจริงจังวอนรัฐบาลให้ช่วย ดูแลด้วยนะครับหากคลิปมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ